อันนี้คณะทัวร์ของเรานะครับเดินมาจากตัวสนามบินนะครับ เพื่อจะมาที่รถ นำเที่ยว เลขท้ายลงท้ายด้วย32นะครับ
เดี๋ยวก่อน
พี่ไกด์ช่วยเข็นกระเป๋าคุณวิไลวรรณมานะ
ไม่เออ มา
คุณวิไลก็เข็นใบ
ไปนั่งก่อน
สีแดงมานะครับ คณะเรากำลังเดินมาที่รถบัสนะครับ ไกด์มาช่วยเข็น
เออที่นั่งก็กว้างดีใช้ได้
ครับเราก็ คุณวิก็ได้เดินขึ้นมาถึงบนรถแล้วนะครับ เป็นไงเหนื่อยไหม ไหวไหมขาเจ็บอยู่ไหม มาถึงแล้วนะครับ ขนาดรถก็ประมาณ20กว่าที่นั่ง เป็นรถขนาดกลางนะครับ นี่เขาเตรียมกระป๋องออกซิเจนอยู่ข้างหน้านี้นะครับ น้องคนนี้เพื่อนไม่ได้มาด้วย หนูก็ได้นอนเดี่ยวเลยสิ ฮะ
ใช่ค่ะ
นอนคนเดียวเลย
ดีไม่ต้องจ่ายตังค์เพิ่มแบบป้านี่ต้องจ่ายตังค์เพิ่มนะ
ดีนะ โชคดี โอเคครับ คุณเบิร์ตนะครับหัวหน้าทัวร์ของเรา
สวัสดีครับ
ดีมาก
เฮ้ย The bus have Wi-Fi.
อันนี้ก็คือ
No.
หัวหน้าทัวร์ที่เมืองลาซานนะครับ
Just only USB
มี
charger.
USB.
USB ชาร์จนะครับ
I look
ระหว่างเบาะ
มีนะ
บอกที่บอกมีที่ชาร์จนะครับ
ไม่ต้องติด power